สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dinkum คลิปนี้เป็น อี พี ที่ สิบสาม วันศุกร์ฤดูร้อน เจ็ดโมงเช้า อ่ะ เราอ่านจดหมาย จากคุณยาย License Skill New Level อ่ะ เราไปดูซิว่าเราได้ใบอนุญาตเพิ่มขึ้น คุณยายแจ้งมา งั้นเราไปหาคุณยายก่อน คุณยายครับ สวัสดีครับ มา มาดูใบอนุญาต ใบอนุญาตการผลิตเบียร์ อ่ะ มีอยู่หกร้อย อ่ะ มีใช้ห้าร้อย ได้ใบอนุญาตผลิตเบียร์ระดับหนึ่ง Ready Can Kit โอเค เหลืออยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มา คุณยายมีอะไรให้ผมทำไหมครับ จุดสีฟ้าแบน ปลาหัวแบน ไปหาคุณจรก่อน คุณจรครับ มีอะไรให้ผมทำไหมครับ โอ้ น่าจะมี เยอะจัง จับให้หมด ไม่มี อันนี้ต้องมาเรียงใหม่ อันนี้ด้วย อันนี้น่าจะให้ของคุณยาย อันนี้ขายเนาะ แมงวันเหรอ โอเค พวกนี้ขาย อันนี้ให้คุณยาย ใช่ไหม ไม่ใช่ดิ ของคุณจร เออ ให้คุณจรก่อน อ่า เรามาให้คุณจร คุณจรครับ ผมเอา ผีเสื้อมาให้แล้วครับ คุยใหม่ นี่ครับ ของคุณผีเสื้อ เรียบร้อย ได้เสื้อเขียวกันหนาว ต่อไป อ่า อันนี้ขายเนาะ เดี๋ยวเสื้อ เดี๋ยวขายนี้ก่อนเนาะ เสื้อเก็บ เอาเสื้อเก็บก่อน อ่า คุณจอยครับ ผมมาขายผีเสื้อ พวกนี้ขายก่อน มันซ้ำ สองพันสอง เรียบร้อย ต่อไปคุณยายเป็นปลา แต่ว่าเดี๋ยวเอา แมลงมาวางไว้ก่อน วางได้สองชั้น วางไม่ได้ ได้แค่สองชั้น เราก็เอาของมา ไว้ที่เดิม Pickaxe โอเคจะพังละอ่าเดี๋ยวต้องไปซื้อ อ่ะปลาเนาะปลามาให้คุณยายก่อนปลาอยู่ฝั่งไหน ปลาจุดสีฟ้าแบน อ่าอันไหนวะ อันนี้มั้ง ไม่ใช่ ปลาจุดสีฟ้าแบน หรือเป็นตัวเล็กอันนี้เปล่า เก็บไว้หมด นี่ใช่ไหมหรือว่า ต้องมีสักตัวแหละ ไม่ใช่หมดเลย เป็นปลายาวๆเหรอ นี่มั้ง อันนี้ปะเออน่าจะใช่ นี่ไง โอเคไปให้คุณยายก่อน คุณยายครับผมเอาปลามาให้แล้วครับ คุณยายคุย อะไรเนี่ย คุยอีกรอบก่อน นี่ครับเอาปลาจุดสีฟ้าแบนมาให้แล้ว ได้หมื่นสองโอเค บริจาคไม่มีเนาะ เราไป เอาปลาไปตั้งที่เดิมก่อน อันนี้เป็นโหล อ่ะวางข้างบนได้ วางข้างล่างก็ได้ เรียบร้อย แล้วก็เอานี่เก็บ ต้นมะนาว ยังไม่โต เอ้ยยังไม่ออกลูก ต่อไปเป็นเควสรายวัน หลอมแร่เป็นแท่ง ซื้อเครื่องมือใหม่แล้วก็ขุดดินสามครั้ง ซิเรามีอะไรที่ต้องซื้อเพิ่มไหม pickaxe เนาะ pickaxe อันหนึ่ง สองอัน หรือน่าจะเป็น รั่วไหม หรือที่จับ ที่จับแมลงก็มีเนาะ อ่างั้นเอา pickaxe แล้วกันเนาะ ซื้อเครื่องมือคุณจอนครับผมมาซื้อเครื่องมือครับ pickaxe พันสอง เวทเรียบร้อย ต่อไปก็ ขุดดิน ขุดดินสามครั้ง ขุดตรงนี้ก็ได้ หนึ่ง สอง สาม ครบ แค่นี้แหละ แร่ เขาให้เผาแร่ นี่หลอมแร่ เรามีแร่หรือเปล่า มี เผา แร่ที่เหลือก็เก็บ รั่วเก็บ pickaxe เก็บ สองอันเหรอ อืม เดี๋ยวลองดูก่อนนะว่า อ่าอันนี้มีพอเนาะโอเค อันก็ อ่ะ โอเค ครบสองอัน เราก็เอาแร่ที่ยังไม่หลอมมาเก็บ ปล่อยเผาไว้เนาะ เสร็จพอดี ได้ทองแดงมาเก็บ ต่อไปเรามาดูงาน รับไปก่อน ล่าอัลฟาพุชปีศาจ อ่า มีสองที่เนาะ อาวุธเรามีหอกกับไม้ตะบอง อาหารมีโอเค อ่า อาหารเรามี เรามาหาคุณยายก่อนว่า มาดูสิ เราต้องการให้คนย้ายเข้ามาที่นี่ นี่ร้านค้าโฉนด รู้สึกอันนี้จะไม่มีมั้งแผ่นดีบุกสองแผ่น หินปูนยังไม่มี เราต้อง แผ่นดีบุกก่อน น่าจะไม่มีนะแผ่นดีบุก ใช่ ไม่มีจริงด้วย โอเค ไม่เป็นไร งั้นเรา จับแมลงเล่นก่อน ตรงนี้มี อะไรเนาะ อ้าว มีขนนก นี่แน่ จับ อ่ะ เราไปล่า อะไรนะ เดวิลฟุต ไปทางนี้ ตรงไปเลย ซ้ายขวา ไม่มีเคนะ โอเคอยู่นู่น เราไปล่าดิเบวิลก่อน เก็บมะนาวด้วย จับกลับไปขาย เอ๊ะ เห็นแวบๆอ๋ออยู่นี่ ไปโน่นละ แล้วก็เห็นแร่แวบๆนี่ไง นี่จะพังละ เดี๋ยวเราไปทางนี้เนาะ ไปทางนี้ ยังไม่แตก เก็บผลไม้ก่อน มะนาว อ่า ไปทางซ้ายต่อทางนี้ อืม เราลงมาข้างล่างเนาะ ลงมาข้างล่างจะได้โดดข้ามน้ำได้ อุ้ยไอเคไอเค อ่ะไหนก็กิน มะนาวเผา แล้วก็มาไอเค หลบ หลบ ทิมหนึ่งสอง งบ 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 ทิมทิม งบ แล้วทิมทิม แล้วก็ทิมทิม ทิมทิม ฮึบหลบ หลบ หลบ ชึบหลบ อันนี้ งบทิมทิมทิม อุ้ย อุ้ยไม่โดนไม่โดน นี่แน่เรียบร้อย ได้เขี้ยว สามอันเนื้อไม่ได้ เฮ้ปะ ทางโน้นต่อ ขุดแร่ไปด้วย แล้วก็แผนที่ โอเคตรงไปเลย ระหว่างทางก็เก็บ นู่นไปเนี่ยตัวเบลอเลย มีเคไหม ไม่มี ไป อันนี้แร่ ขุดก่อน อันนั้นปะนั่นใช่ไหม อุ้ยเดี๋ยวนะขอกินมะนาวสักสองลูก มันมาแล้ว อืมพ่นไฟ ลบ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  อุ้ยโดนกัด โอ้หลบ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  สู้ไงดีวะเนี่ย อ๋อ อืม อืม ต้องสู้ระยะประชิด ประชิดก็โดนไฟ เป็นพลุมา มา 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 พ่นไฟแทง อ๋อ อันนี้อีกแล้ว โอ้ย เกือบโดน โอ้ย เกือบโดน พ่น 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 ทิ่ม พ่น ทิ่ม อุ้ย โดนกัด เลือดจะหมด หนี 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 อุ้ย นี่แน่ มา เฮ้ย กัด นี่ หนี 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 หนีไฟ อุ้ย โดน เลือดจะหมด เลือดจะหมด โอ้ย ตาย และแล้วก็ตาย พามาอีกวันเลย รอบนี้เราตาย เลยโผล่มาอีกวันหนึ่ง เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตายไปหนึ่งรอบ เดี๋ยวเรามาเจาะกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ สวัสดีครับ